กินข้าวกินข้าว
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ โอ้โห
ข้าวด้วยกัน
ตอนนี้
ข้าวอยู่
เราอยู่บนยอดภูเขากระโลนนะคะ เอฟ ซี ป้า ยอดภูเขาเลยนะคะ ปีนขึ้นมาภูเขา มาหาเห็ดที่บนภูเขานะคะ
ทำมัน
ตอนนี้พระลานหินนี่สวยมากเลย ตอนนี้เราอยู่บนลานหิน นี่นะคะกับแม่เจ้ยสองคนสองเกอ
อยู่
สองเกอไปดูเห็ดแม่เจ้ยก่อน ว้าวได้หลายปานนี่แล้วเฮ้ยเท่าเท่ากันนั่นแหละ โอ้ยนี่ของเราก็นี่ โอ้โห แต่เรายังไม่ยอมแพ้นะคะ
มากินข้าวมากินข้าว
เราจะไปต่ออีกนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดภูเขาแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อกันอีกแต่ตอนนี้เราพักกินข้าว
ยายหนิงไม่ธรรมดานะ อยากจะไป โอ
เออ้พักกินข้าว
ยอยากจะไปอยากจะไป
นี่
เมื่อวานก็ยังไม่ย่อท้อ
อาหารเราก็มีปลาทูหนึ่งตัวหนึ่งขนมแล้วก็
เมื่อวานโอ้
หมักม่วงหนึ่งหน่วย
ยทุกข์ยากนะมาถึงนี่น่ะ
กินแค่นี้ก็พอแล้ว พอแล้วเนาะค่ะ
ไปไปกินข้าวห่อข้าวพุ่น
โอเคมากินข้าวก่อน
กินข้าวปลากินข้าวปลา
ป้า เราอยู่ที่พลานหินนี่สวยจริงๆ ที่อยู่นี่โอ้โห ถ้าแบบนี้ไปอยู่ที่บ้านว่าอันที่ไร่ค่อยน่ะป้า งามแท้อุ้ยตัวนั้นก็น่าจะออกเป็นตะออกเลยเนาะ เฮาสิเลาะเลาะเลาะอ้อมเลยบ่เนาะ อ้อมอ้อมอ้อมไป อ้อมอ้อมไป แล้วไปลงทาง นู่นเนาะ ไปลงทางหินฮูบงูเนาะ แล้วก็เลาะทางหินฮูบงูกลับไปพุ้น โอ้ย แน่นอนได้โอเค ถ้าเราจะเลาะไปทางนี้ก็คือรถเขาหลายโพดนะ ขออนุญาตได้ไปล้ำเขา อืมแต่ รถเขาหลายเกินไป อืม นะคะ โอเคเลยนะคะ เอา ตามไปดูนะคะ ว่าสองเกอนะคะ จะพากันไปถูกทางไหม ถูกป่าเห็ดไหม
มันสวยนะคะสวยมากเราไม่ได้ไปเกิด
อ่า นี่ โอ้โห วิวทิวทัศน์นะคะ เอฟ ซี สวยงามมากเลยอยู่บนยอด
มามามากินข้าวก่อน
วันนี้ก็บรรยากาศก็ดีดี แดดก็ไม่ร้อนนะคะ ครึ้มนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งหนีฝน วันนี้ไม่กลัวฝน เพราะว่าถ้ำเยอะ นี่ถ้ำเราเข้าไปหลบอยู่ที่ถ้ำนะคะ เยอะมากเลยถ้ำ
เขาไปหลบอยู่ในถ้ำแล้วไม่ได้กลับบ้านสักทีมันก็ไกลไกล
อุ้ย ไฟค่อยก็มี วันนี้ค่อยเตรียมกับไฟมาเลย ค่อยมีไฟจุดด้วยบ่ได้ต้องยากบ่ได้กลับก็อยู่ หาเห็ดต่ออีกอาฮะ ค่ะ เอฟ ซี สวยจังเลย ตอนนี้ยายหนิงยืนอยู่ที่โขดหิน โอ้โห อะไรจะสวยขนาดนี้ เนาะ นะคะปาด ไปไปตามไปดูเห็ด อ่ะว่าเราจะไปหาเห็ดได้เต็มกระอย่างนี้ไหม เต็มตะกร้านี้ไหมคะ ว่าจะไปหาให้มันเต็มนี่แหละ มันจะเต็มหรือเปล่าล่ะเนาะ นะคะ ถ้าเต็มนี่ก็ได้สามกิโลนะคะ ถ้าเต็มนี่นะคะ โอ้ยสาธุสาธุเนาะอ้าวมากินข้าวกันนะคะ เอฟ ซี เราจะกินข้าวกันก่อน ก่อนที่จะ อ่า กลับกันดูสิคะหินก้อนนี้นี่ค่ะเป็นพรานนะคะนี่ตัวนี้ก็เป็นพรานหินนะคะนี่ค่ะที่แม่เจ้ยยืนนี่ค่ะเป็นลานหินเป็นที่นั่งกินข้าวลานหินโอ้โหช่างแจ๋วเหลือเกินนะคะที่นั่งตอนนี้ลมพัดจนหนาวค่ะ เอฟ ซี จนหนาวเลย ป้า นี่นะคะ ไอ้ดูสิคะก้อนหินนี่ก็นี่ โอ้โหน่านั่ง นั่งนู่นตรงนั้นเป็นวิวนะคะ ตรงนั้นเป็นบ้านกกตูมใช่หรือเปล่าหลังคาใครหรือสังอ๋อเถียงเถียงไร่เถียงนาเขาตัวนี้ก็เป็นไร่เป็นที่ไร่ที่สวนเขานะคะ อ้าว เอ้าตรงนี้ทำไมถึงเป็นเป็นสวนล่ะเอ้าแสดงว่า เราอยู่ ตรงไหนของบ้านเนาะนี่เนาะ อ่าตรงนั้นก็เป็นเป็นสวน เอ๊ะแสดงว่าเราอยู่จุดอ้อมมาแล้วนี่ โอ้โห ยังไงยังไงก็ไม่หลงนะคะเพราะว่าถ้าเราหลงเราขึ้นมาดูขึ้นมาดูจุดเป้าหมายอยู่ข้างบนยอดเขาเลยนะคะ จุดเป้าหมายเราบนยอดเขาเราก็ขึ้นมาดูนะคะว่าตรงนี้ ทางนู้นตรงนี้หมู่บ้านตรงนี้ไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เราก็ต้องมาดูจุดนี้นะคะ ค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะเลาะไปกันทางไหนกันต่อเราก็คงจะเลาะกัน เนาะ เออใช่คืออยู่เนาะ กินข้าวเสร็จเราก็จะหาอ้อมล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 ้อมอ้อมภูอ้อมภูก่อนแล้วเราค่อยลงเพราะว่าถ้าเราลงไปแล้วเราก็ขึ้นมายากอีกใช่ไหม เออเราต้องหาอ้อมให้ให้รอบรอบเลยนะคะ ค่ะแล้วเราจะขึ้นถึงขึ้นมาใหม่นะคะอ่ะตอนนี้เรามากินข้าวกันนะคะโอ้โหนี่ค่ะห่อข้าว นี่ค่ะปลาทูหนึ่งตัวปลาทูเค็ม ขนมหนึ่งห่อ โอ้แล้วก็มะม่วงหนึ่งหน่วยเอามะม่วงเจ้าก็เอามีดมาอยู่บ่ เจ้าก็สิเหียนกินเลยบ่เหียนกินโลดเลยเนาะ นี่นะคะ โอ้โหวิวสวยจังเลย นี่ค่ะ เอฟ ซี ดูค่ะ น่าจะออกนะเห็ดนะถ้าเห็ดตกปกติถ้าเห็ดเคยออกแต่ก่อนนะเห็ดออกเราขึ้นมาเอาตรงนี้นะคะ เป็น โอ้โหหลายโลนะคะค่ะ ส่วนทางด้านภูเหล็กไฟนะคะอยู่ทางนู้นนะคะ แต่ก่อนย่าก็ขึ้นบนเขาภูเหล็กไฟนะคะเขาทางบนหลังภูเหล็กไฟเห็ดเยอะนะคะหลังภูเหล็กไฟเคยขึ้นไปเอานะคะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพา อ่าเพื่อนขึ้นก็ชาได้เดินคิดซะว่าเดินป่าเดินเขาเดินชมป่าไปถ้าไม่ได้เห็ดถ้าได้เห็ดก็คิดซะว่าเราโชคดีได้เห็ดเยอะเนาะค่ะเอาแบบนั้นเอาพรุ่งนี้ค่อยสิไปแบบนั้น ค่อยจะขึ้นไปนู่นแหละ เลาะไปเรื่อยๆอ่ะเราจะมากินข้าวกันนะคะตอนนี้ อ้าวเดี๋ยว แต่งผ้าข้าวกินก่อนหาใบตองมารองก่อนแม่ต้องหาใบตองมารองก่อนนะนี่โอเคเอาใบตองนี่แหละไปรองผ้าเขา โอเค
มากินเขามากินเขานี่ป้าเม็ดอย่างนี้
อ่า โอ้ยจักเม็ดอีหยังอันนั้นนะ ข่อยก็มางึดหลายอ่ะเอา เอาออกมาครับข้าวเฮา กับข้าวเรามาเราก็จะแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางกินด้วยนะให้เจ้าที่เจ้าทางให้เห็ดเราได้เยอะๆเนาะค่ะเวลาเราไปกินข้าวป่านะเราก็แบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางกินด้วยนะคะเพราะเจ้าที่เจ้าทางจะได้บอกป่าเห็ดให้เราพวกเราจะได้เห็ดเยอะๆขอแค่เต็มกระตาคนละกระตานี่ก็พอแล้วเนาะแม่ถิ่นเนาะ เอาเต็มกระตานะคะเจ้าที่เจ้าทาง เดี๋ยวนะคะก็คลิปนี้ก็ขอให้ อ่าปังๆเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย <laughs> มาหาเห็ดด้วยกันสองคนสนุกดีนะคะเหนื่อยก็พักนะคะอ่าเหนื่อยก็พักพักกินข้าวแล้วก็จะไปกันต่อโอ้ย
ความหมดแล้วบ่ได้กินจ้ะ
ความมืดแล้วสิบ่ได้กินนะขอเอาแบกน้ำมาสองขวดพุ่น ไม่เป็นไรกินกับค่อยก็ได้ดูหินนี้สวยมากเลย
มาหลายแล้ว
นะคะ
ความหมดแล้วบ่ต้องกินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างรอถ้า
น้ำก็
โอ้โหนู่นดูสิ ชมวิวทิวทัศน์สนุกสบายสวยงามมากๆโอ้ไม่มีใครได้ชมแบบเราเด้อดิ เรามาหาเห็ดด้วยมาชมวิวด้วย เหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็ไป วันนี้โว้ยผุ่นคำผุ่นยังเมื่อสิไปเฝ้าเมื่อเฮ็ดไปหยัง โอ้
เอออยากมาอีก
นั่นล่ะถ้าเมื่อมันสิอยากมาอีกบ่ต้องเมื่อ
มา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 กินมากิน
อืม อ้าวอ้าวบ่ต้องเมื่อเจ้าก็แกะให้ข่อยในแบบปะทู่ข่อยกะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว
พูดปะทู่ข่อยแกะให้ข่อยแน่
เออ
โอ้ยเจ้ากะอันนี้นะคะประมาณนี้นะคะเรากินข้าวแล้วเราจะลุยต่อนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมดูโฆษณาให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้นะคะขอขอบคุณนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ